ว่าพระพุทธเจ้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่น่านับถืออะไรทำนองนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าจะเรียกว่าปากพร่อยก็ได้นะ นะครับเออก็จะเรียกว่าปากพร่อยก็ได้นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับอืม นะนะครับตะกี้โดนจำกัดการมองเห็นไปแป๊บนึงนะทางตอตอนะครับเพราะเราไปพูดเรื่องไอ้อะไรนี่ ไอ้เขาเรียกอะไรวะไอ้เรื่องไอ้ไอ้กัมพูชาอะไรไม่ได้เลยเหมารวมไม่ได้ต้องระวังนะฮะมัน TikTok นี่มันอ่อนไหวนะอืมพูดเรื่องเขมรไม่ได้นะ นะครับไม่เป็นไรช่างแม่งปล่อยไปก่อน อืม แล้วก็ มีอะไรบ้างครับอืม ต่อไปก็พูดถึงเรื่องลุงพล นะครับคดีลุงพลนี่ก็อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะคนสนใจมาก นะครับเรื่องคดีลุงพลเนี่ยคนสนใจเยอะ นะครับนะทำคลิปนี่คนดูเยอะ สามสี่ แสนนะ นะครับแป๊บเดียววันสองวัน สามสี่ แสนนะครับคือคดีลุงพลเนี่ยถามว่ามีโอกาสในการต่อสู้คดีมี มีโอกาสในการชนะมีไหมมี มีโอกาสในการแพ้ไหมมี มีโอกาสในการโดนประหารชีวิตมีไหมมีนะครับมีโอกาสในการติดคุกตลอดชีวิตมีไหมมีเพราะฉะนั้นคดีลุงพลเนี่ยมันออกได้หลายหน้า นะสู้ไปอาจจะโดนประหารชีวิตก็ได้ไหมได้เพราะไม่สำนึก แพ้มาสองศาลแล้วดันไม่สำนึกสู้ต่ออาจจะโดนประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตก็ได้หรืออาจจะหลุดก็ได้ได้ก็แล้วแต่ศาล ก็ขึ้นกับทนายความชุดใหม่ว่าจะมีลีลายังไงในการคัดค้านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นลุงลุงพลก็อาจจะติดคุกยาว หรือโดนประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตก็ได้หรือจะหลุดคดีก็ได้คือมันไปได้สองสองสามหน้าหรือจะลดโทษก็ได้เพิ่มโทษก็ได้มันไปได้หมดอ่ะ ศาลชั้นต้นยี่สิบศาลอุทธรณ์ยี่สิบหกศาลศาลฎีกานะครับจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตไปเลยจบๆไปเลย นะครับนะก็ได้หรือว่าอาจจะลดโทษก็ได้ นะครับนะนะครับ นะครับหรือเท่าเดิมก็ได้ นะครับลุงพลชูสองนิ้วทำไมครับนะเอ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไม่น่าชู ศาลจำคุกยี่สิบหกปีแล้วจะไปชูทำไมนะ นะครับแสดงเห็นว่าเราไม่สำนึกหรือเปล่าไม่เกรงกลัวบารมีศาลหรือเปล่า นะครับอืมบางคนถามจะรอดไหมดูแล้วไม่น่ารอดมันก็เป็นไปได้ทุกอย่าง แต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมว่ารอดยาก นะครับเพราะแพ้มาสองศาลแล้ว เหลือศาลสุดท้าย นะครับผ่านผู้พิพากษามาแล้วนะครับถ้าพูดกันตรงๆก็คือศาลชั้นต้นสองคนศาลอุทธรณ์เท่าไหร่อีกสามศาลฎีกาอีกสามหมดมาห้าคนแล้ว เห็นสมควรว่าผิดจริงอ่ะจะมาศาลฎีกาแล้วพลิกเนี่ยโอ้โหทนายแม่งต้องเก่งมากอ่ะ นะครับต้องเก่งมากพยานหลักฐานอะไรต้องชี้อะไรนำศาลให้เชื่อ นะครับแต่โอกาสในการที่จะติดคุกยาวเนี่ยสูง แต่โอกาสรอดไหมมีแต่ก็ยากหน่อย ก็ต้องสู้ไปครับตังเราเยอะ นะครับลุงพลผมเชื่อว่าตังแกเยอะและแกอยู่ในคุกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยแกก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ นะครับ เอฟ ซี แกก็เยอะนะครับ ก็ว่ากันไปครับพี่น้องครับ นะครับลุงเพิ่มจะขอเพิ่มอีกยี่สิบปีอ๋อไม่ละครับ นะ พี่น้องคิดยังไงนะอย่างคดีลุงพลเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ นะครับว่าเรามีเด็กมีลูกมีอะไรต่างๆเราต้องระวังอย่าให้ใครพาไป ไปเดินเล่นไปอะไรต่างๆสุดท้ายแม่งก็ไปไงเอาไป ไปไปไปอะไรไปฆ่าไปอะไรได้นะครับนะต้องระวังมีลูกมีหลานอย่าไว้ใจใครอ่ะ นะครับต้องระมัดระวัง นะครับนะแล้วก็คดีความต่างๆเนี่ยมันต้องมีกล้องวงจรปิดมีพยานถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีพยานเนี่ยมันก็เอาผิดยากดูคดีแตงโมเนี่ยสอบพยานเป็นร้อยร้อยปากสุดท้ายเอาผิดใครไม่ได้เลย ศาลท่านก็ตัดสินว่าพยานหลักฐานไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่า นะครับนะแตงโมเนี่ยตกเรือเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการประมาทของใครเลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับ นะครับเรียนให้ทราบว่ามันไม่มีพยานหลักฐานในการเอาผิดคดีแตงโมเนี่ย นะครับมันมันเอาผิดไม่ได้นะครับนะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นคดีของ ใครนี่คดีเขาเรียกอะไรคดีของน้องชมพู่นี่โชคดีนะยังมีเส้นขนเส้นผม ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆนะครับนะเนี่ยมันช่วยได้ ดันไปพบ ดี เอ็น เอ เส้นผมอะไรต่างๆนะครับที่อยู่กับศพที่อยู่กับอ่าเขาเรียกอะไรรถกระบะ นะครับมันมีการตัดผมทำวิธงวิธีไสยศาสตร์ก็ปรากฏรอยตัด นะครับรอยตัดมันเป็นไงฮะมันดันไปตรงกันอะนะครับศาลก็เลยบอกว่าอ้าวก็แสดงว่ามันเป็นผมเส้นเดียวกันแสดงว่าเชื่อว่านายชัยพลเนี่ยไปตัดผมนะครับ บางส่วนแล้วมาตกอยู่ในรถมาต่อกันพอดีเลย นะครับก็เลยติดคุกนะฮะเพราะฉะนั้นคดีนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นคดีข่มขืนคดีฆ่าคดีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าบางครั้งเนี่ย นะครับนะนะครับอืม นะครับบางครั้งไม่มีประจักษ์พยานแต่มี ดี เอ็น เอ มีสารคัดหลั่งมีอะไรต่างๆนี่ก็สามารถเอาผิดคนร้ายได้ นะครับนะครับอันนี้คดีนี้สำคัญนะคดีแอมไซยาไนด์ คดีแอมไซยาไนด์นี่ผมก็เป็นคนว่าความด้วยนะแอมไซยาไนด์แตงโมและคดีน้องชมพู่เนี่ยผมก็เคยเจอแม่น้องชมพู่มาที่สำนักงานมากับคุณอัจฉริยะ นะครับคดีแอมไซยาไนด์นี่พยานประจักษ์พยานในขณะที่เอายาพิษ นะครับหรือเอาไซยาไนด์ให้กับนะ น้องก้อยก็ไม่มีพยานหลักฐานนะแต่ก็มีหลักฐานอื่นๆนะครับหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการสั่งซื้อ ไซยาไนด์นะครับ หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องยายายาพิษ นะนะคราบยาพิษในรถถุงเถิงต่างๆคือคดีแอมไซยาไนด์ก็มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สุดท้ายศาลก็ประหาร นะ แอมไซยาไนด์อันนั้นก็ใช้ยาพิษไซยาไนด์วางยาน้องก้อยที่ผมทำนะประหารชีวิตคดีชัยพลเนี่ยผมว่าศาลฎีกาไม่แน่นะสู้ไปสู้มาดีไม่ดีโดนประหารนะ มันเหมือนกับลักษณะแบบเป็นการวางแผนมาเพื่อจะเอาเด็กไปวางบนภูเขามันก็ มันก็มีโอกาสโดนประหารเหมือนกันเหมือนแอมไซยาไนด์ แอมไซยาไนด์นี่มีมาอีกเป็นสิบคดีนะตามมาแต่ผมไม่ได้ทำแล้วผมทำอยู่คดีเดียว อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับเรื่องคดีความนะฮะอืม อืม มีอะไรบ้างครับเขาบอกว่าอึ้งเหลื่อมล้ำคนรวยในประเทศไทยระดับท็อปมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีที่ดินเฉลี่ยคนละแปดสิบเอ็ดไร่อู้ฟู่คนเฉลี่ยคนละสามสิบห้าล้านบาทแถมมีที่ดินในมือรวมมากถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด คนที่มีที่ดินมากมี มีที่มามีที่มากกว่าคนที่มีที่ดินน้อยถึงกว่าเจ็ดร้อยเท่านี่ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ ก็คือคนรวยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนจน นะครับเพราะฉะนั้นก็คนส่วนใหญ่ของประเทศคือคนไทยก็คือคนจน นะครับนะคนจนทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับ นะประเทศเรานี่เป็นประเทศที่มีแต่คนจน อขอบคุณท่านทนายชัยยานะครับที่ช่วยแชร์เพจทนายคลายทุกข์นะกราบขอบพระคุณนะในกขาประจำครับ อืมสองโรงพยาบาลแจงไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มจากผู้ป่วย นะครับนะนะครับกรณีรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเบิกค่าใช้จ่ายจากภาครัฐโดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากผู้ป่วยยกเว้นกรณีที่ผู้ป่วยร้องขอรับบริการตรวจเพิ่มเติมนอกเหนือจากสิทธิภาครัฐครอบคลุมซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ที่ว่าไปรับบริจงบริจาคอะไรต่างๆอ่ะ นะครับเนี่ยทุกวันนี้ไอ้เรื่องรับบริจาคเนี่ยมันควรจะมีกฎหมายออกมาฝากพี่อ้วนภูมิธรรมลองไปดูไปแก้กฎหมายนะครับว่าการจะบริจงบริจาคเนี่ย มันต้องขออนุญาตเป็นรายครั้ง นะครับอขออนุญาตเป็นรายครั้ง แล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็แสดงเหตุผลพอเปิดบัญชีได้เงินครบแล้วก็ต้องปิดบัญชีไม่ใช่เอาบัญชีนี้ไปใช้ต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็ฝากฝากนะครับฝากไว้ ฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็ฝากอุ่นอ้วมนะครับไปแก้กฎหมายเรื่องรับบริจาคตอนนี้แม่งรับบริจาคกันเต็มไปหมดเลย นะครับอืมนะฮะ รองผู้การกองปราบเชื่อหมอบีไม่ไม่หลบหนีนะครับนะเพราะนั้นเป็นการปั่นข่าวข่าวปลอมข่าวเท็จนะครับที่ว่าหลบหนีอะไรเนี่ยเป็นข่าวปลอมข่าวเท็จ นะครับเป็นธรรมดาของคนดังๆในสังคมโซเชียลก็คือพูดง่ายวันนี้ไม่มีข่าวมีอะไรเดี๋ยวก็อาจารย์ช่วยโพสต์หน่อยว่าหลบหนีแล้วอะไรต่างข่าวปลอมอย่าไปเชื่อนะ เขาไม่เขาจะหนีทำไมเขามีเงินมีทองผู้ต้องหาแต่ละคนรวยนะเอาเงินจ้างทนายแบบไม่มีใครหนีหรอกดีไอคอนก็ไม่หนีคดีต่างๆไม่มีใครหนีหนีทำไม นะครับนะเขามีตังค์นะครับนะผมเชื่อว่าทั้งสองคนนะทั้งหมอบีทั้งหลวงพ่อเนี่ยก็สู้ตาย นะครับนะแกสู้ตายอยู่แล้วใครจะยอมรับ นะครับอืม อืม นะครับแกไม่แกไม่หนีแกไม่หนีหรอก เออนะครับมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยเขาบอกเอ่อมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะจ๊ะอืมนะครับอืม นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องกัมพูชงกัมพูชานะครับพูดก็ต้องระวังเมื่อโดนจำกัดการมองเห็นตะกี้หายไปตั้งนาน สิบนาทีจำกัดการมองเห็นนะครับช่วยกันเคาะหน่อยฮะอ่าเคาะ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 นะฮะเคาะเคาะหน่อยครับเพราะว่าตะกี้โดนจำกัดไปสิบนาทีเขาบอกเราไปพูดเรื่องกัมพูชงกัมพูชา นะครับอ่านะครับอืม นะครับนะนะครับนะจุกรูจุกรูนะฮะอืม นะครับนะนะครับต้องเคาะเคาะหน่อยนะครับอืม มีด เราพกมีดติดตัวได้ไม่ได้ครับนะครับนะครับได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าชักออกมาชักออกมามันจะซวยนะนะครับไม่จำเป็นอย่าชักนะไปไหนมาไหนทำไมต้องพกพกมีดก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ อ่านะครับอืม นะครับนี่อะไรครับเนี่ยนะนะครับนี่ มือไวใจกล้าเจอตำรวจไวกว่าสืบหัวหมากรวบสาวกัมพูชาลักมือถือกลางคอนเสิร์ตดัง นะครับนี่นะครับนี่นะก็สาวเขมรนะครับลักมือถือกลางคอนเสิร์ตดังนะโดนจับได้ครับ นะก็คนกัมพูชาก็มีทั้งคนดีและคนดีน้อยนะครับอืมบอกว่าคนเลวอะไรต่างๆเดี๋ยว TikTok มันก็ไปไงบล็อกเวียก อ่านะครับอืมคนดังพูดอะไรนิดหน่อยก็ปิวแล้วใช่ปิวตลอดเลยอ่ะผมก็ระวังอ่ะ เรื่องประเทศกัมพูชาก็ต้องระมัดระวังในการพูดนะครับนะนะครับต้องระมัดระวังอืมพูดถึงเขาไม่ได้หรอกอืม มีอะไรบ้างครับอืมนะครับนะครับ นะครับเนี่ยครับเอ่อเขาบอกว่าอะไรเบรกคำเชิญล็อบบี้ยีสต์ชาวอเมริกันมาไทย จิรายุบอกไม่ต้องมาแล้วนะครับอืมไม่ต้องมาไม่ต้องมาแล้วเพราะคุณไม่ใช่นักข่าวทำเนียบขาวคุณคือรับจ้างอวยไม่ต้องมานะครับทบแจ้งข้อเท็จจริงกรณีทุ่นระเบิด ไม่ถูกดึงสลัก นะครับวัดพระบาทน้ำพุเลื่อนแถลงอ้างทำเอกสารชี้แจงไม่เสร็จ พอก็เปลี่ยนชุดทนายใหม่ก็ต้องวางแผนกับทนายก็บอกหลวงพ่อต้องพูดแบบนี้ไอ้ตรงนี้หลวงพ่ออย่าพูดนะธรรมดา พอจ้างทนายเสียเงินเสียทองแล้วก็ต้องวางแผนอ่าหลวงพ่อต้องบอกนะเป็นเงินหลวงพ่อหลวงพ่ออย่าบอกเป็นเงินวัด นะครับอ่าหมอบีเอาเงินให้หลวงพ่ออ่าถ้ามันครบก็บอกครบนะนะครับเรื่องนี้หลวงพ่ออย่าพูดนะเดี๋ยวมันเข้าเนื้ออ่านะครับคือทนายก็ต้องวางแผนนะ พูดไปดีก็หลวงพ่อก็ติดคุกไปจากกันจากจำวัดก็จะกลายเป็นจำคุกไปเพราะนั้นก็ ระหว่างจำวัดกับจำคุกหลวงพ่อก็ต้องแยกแยะให้ดี ทนายก็ต้องบอกหลวงพ่อต้องพูดแบบนี้นะ นะครับนะถ้าพูดแบบนี้หลวงพ่อก็จะจำคุกถ้าพูดแบบนี้หลวงพ่อก็จำวัด เออแล้วหลวงพ่อก็บอกว่า นะเงินของหลวงพ่อเองไม่ได้เงินของวัด เพราะว่าถ้าเงินของวัดหลวงพ่อก็โดนหนึ่งสี่เจ็ดโดนข้อหาเจ้าเจ้าพนักงานยักยอกหลวงพ่อโดนตลอดชีวิตแต่ถ้ายักยอก โทษจำคุกแค่สามปีนะหลวงพ่อนะแป๊บเดียวก็ออกแล้ว นะครับเราจำคุกแป๊บเดียวก็ออกนะผมว่าทนายก็ต้องแนะนำ นะแล้วก็อะไรต่างๆที่ไม่มีหลักฐานมัดเราก็หลวงพ่อก็ต้องปฏิเสธอันไหนหลักฐานมัดแน่นลิ้นไม่หลุดหลวงพ่อก็ต้องรับ นะครับแล้วก็บรรดา ลูกเมียคนไวยาวัจกรใครที่มา ถือกรรมสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องที่ดินหลวงพ่อก็ต้องอธิบายชัดเจนว่ามันเป็นมายังไงทำไมมูลนิธิมันเยอะจังตั้งห้าหกมูลนิธิ หลวงพ่อก็ต้องบอกว่าทำเพื่อ สาธารณะ นะบอกหมอบีไปแล้วให้พูดความจริงอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะนั้นก็อะไรที่มันจะมัดตัวหลักฐานไม่ถึงหลวงพ่อก็ต้องปฏิเสธ นะถ้ามัดแน่นหลวงพ่อก็บอกอ้าวอาตมาเองอะไรก็ว่าไป ผมเชื่อว่าเขาน่าจะไปแนวแนวนี้เพราะว่าจ้างทนายมาแล้วก็ต้องดูแล้วก็นะครับไปถึงก็ปฏิเสธก่อน นะสมมุติว่ามีหมายจับมาก็จับหลวงพ่อไปก็ไปสึกก่อนปาราชิกอะไรไปหลังจากนั้นก็ไปพบ นะครับพบพนักงานสอบสวนโดยทั่วไปทนายก็ต้องแนะนำให้ลูกความปฏิเสธก่อนเหมือนคุณจรนี่ปฏิเสธหมด พอปฏิเสธเสร็จเขาจะเขาจะมีบันทึกอยู่หนึ่งแผ่นนะครับพี่น้องครับ นะบันทึกเนี่ยเอามาก็มาอ่านดูว่าเขากล่าวหาว่าเราหลอกลวงประชาชนยักยอกเงินวัดฟอกเงินยังไงก็มาอ่านอ่านเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มาพิมพ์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 แล้วก็ทนายเขาจะมาช่วยกันแต่งเรื่องแต่งอะไรต่างๆเรียบเรียงให้หลวงพ่อเซ็นแล้วก็ไปสู้คดี ในแต่ละประเด็นที่กล่าวหาอันไหนไม่ถูกต้องยังไงก็เอาพยานหลักฐานมาหักล้างอันนี้เขาเรียกว่าทีมทนายความ นะครับอ่านะฮะเข้าใจนะอืม เพราะฉะนั้นเมื่อเสียเงินค่าทนายแล้วก็อาจจะจ่ายงวดแรกไป สองสาม ล้านก่อนนะครับนะอาตมามีอยู่สองร้อยล้านเอาเอาเอาค่าทนายไปสักห้าล้านสิบล้านก่อนทำคดีนี้สำเร็จเอาไปห้าสิบล้านอ่าหลวงพ่อแกตังเยอะมันแบบก็ได้ค่าทนายเยอะก็ว่ากันไปก็ต้องวางแผนอันไหนพยานหลักฐานไม่ถึงก็ปฏิเสธอันไหนมัดแน่นก็ อ่าพักไว้ก่อนนะครับอ่าส่วนหลวงพ่อจะรอดหรือไม่ไม่มีใครตอบได้หรอกขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจ หลวงพ่อจะพูดความจริงจะโกหกจะอะไรต่างๆกฎหมายเขาบอกในชั้นสอบสวนเนี่ย ผู้ต้องหาจะโกหกยังไงก็ได้ให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้โกหกก็ได้พูดจริงก็ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะสู้คดีชนะเราต้องพูดความจริงเตรียมพยานหลักฐานมาหักล้าง เขาหาว่าเป็นเงินวัดหลวงพ่อก็ต้องบอกว่าเงินของกูเองของอาตมาเอง นะครับอืม ถ้าเป็นเงินวัดเมื่อไหร่หลวงพ่อซวย นะมันจะโดนหนึ่งสี่เจ็ด ข้อหาเจ้าพนักงานยักยอกแล้วฟอกเงินก็จะมาพอได้เงินเอาเงินวัดเสร็จก็ไปเข้าบัญชีนะบัญชีก็โดนฟอกเงินและส่วนใหญ่คดีพวกนี้ก็ นะครับก็ติดคุกยาวไม่ได้ประกันตัว พี่เดไม่ไปเป็นทนายให้พระอ๋อไม่ต้องหรอกครับงานผมมีเยอะแยะอยู่แล้วไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปเสนอหน้า สบายจัดรายการอย่างนี้ก็พอละสบายนะครับไม่ต้องไปยุ่ง นะครับอืมนี่ครับเขาบอกอะไรเนี่ยทักษิณมอบบ้านน็อกดาวน์สิบห้าหลังกว่า สามจุดห้า ล้านบาท มอบให้ใครให้กับ ประชาชนที่บ้านถูกกระสุนปืนใหญ่ นะครับนี่ครับนี่ก็ทักษิณนะ เงินส่วนตัวไหมโอ้โหเงินเยอะแยะสามสี่ล้านนี่กระจอกมีเป็นแสนล้านทักษิณเนี่ย เงินเยอะแยะไปสามสี่ล้านจะไปกลัวอะไรนะเงินส่วนตัวบานทักษิณเนี่ย มีเป็นแสนแสนล้านอืม นะอืม อืมมีอะไรบ้างครับจุกรู นะครับมีอะไรบ้างครับอืม นะครับนะนะครับนะครับว่ากันไปนะชีวิตหลังเกษียณจะไปทำหน้าที่ทหารกองหนุนไม่ขอรับตำแหน่งทางการเมืองอันนี้ท่านแม่ทัพภาคสองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่จะเอาชื่อแม่ทัพไปหากินรับบริจาคบอกว่าจะเชียร์ให้เป็นรัฐมนตรีเลยจะเชียร์ให้ให้อยู่ต่ออายุราชการคือพวกนี้คืออะไร เอาชื่อแม่ทัพไปหา